สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้บ่าวสุริยา ก็มานั่งเลี้ยงควายอยู่คือเก่าแหละครับพี่น้อง มานั่งเลี้ยงควายอยู่คือเก่านะ มื้อนี้ก็มาสวัสดีพี่น้องในช่วงระยะมื้อนี้นะครับ วันที่ 8 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 นะครับ สวัสดีพี่น้องทางไกลทางไกลนะครับ บ่ว่าสิต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างประเทศนะครับ บ่ว่าสิเป็นประเทศใกล้เคียงนะครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ บ่าวสุริยาครับ มื้อนี้สิไปเปิดควาย ไปเปิดควายแคระสายย่อนะครับ เดี๋ยวสิไปเปิดควายแคระสายย่อ อยู่ฟาร์มเอร้อยเอ็ดนะครับ ว่าเป็นจั่งใด เขาเจ้าสิเพิ่นสิเปิดโตเท่าใด ราคาจั่งใดเนาะครับ โตน้อยโตใหญ่จั่งใด งามหรือบ่งามจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะครับ เอา ก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวสุริยาแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิไปหาคลิป หาควายน้อยควายใหญ่ หาถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ไปะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม ไปะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวสุริยาสิพาพี่น้องไปเบิ่งควายงามๆ ควายน้อย ควายสาวน้อยนะครับ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งนำกันซะก่อน ค่อยไปค่อยมา ค่อยย่างไปซะก่อน สิให้พี่น้องเบิ่งให้คักๆนะครับ นี่อยู่แดดพอดีเลยครับ เอา สวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่เด้อครับว่าสิเปิดราคาควายแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
แม่นควายน้อยตัวนี้แม่นควายแม่ควายผู้ก่อน
ควายแม่ครับ
ควายแม่นะครับนี่
สาวเก้าเจริญ
ลูกตัวใดก่อนครับผม
สาวเก้าเจริญครับ
ลูกสาวเก้าเจริญนะครับ ควายแม่สาวน้อยจักเดือนก่อนครับนี่
ควายตัวนี้ 5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่านะครับ ควายตัวนี้หน้าตาดี หน้าตางาม โอ้ย อ่อนซ้อนเนาะ
สูง 115 นะครับ
สูงเท่าใดก่อนครับผม
สูง 115 ครับ
สูง 115 นะครับนี่ ตาแต้มแจ่มจ้ำ โอ้ หน้าตาดีนะนี่แม่
ครับ
เออ จักเดือนก่อนเหรอ
5 เดือนกว่าครับ
5 เดือนกว่า
ครับ
นี่ขนาดนะว่า 5 เดือนกว่าบ่ครับนี่ ยังสูงส่ำนี้แม่นบ่
ครับ
ทั่วสิเป็นปี 2 ปีก็สิสูงพุ้นล่ะ
ครับ
บ่แม่นธรรมดาเนาะ
ครับ
โอ้ ก้นดีก้นงามควายตัวนี้ครับ สะโพกดีสะโพกงาม ก้นบักนาวตัด สูง 115 เนาะครับเนาะ
แม่นครับ
<coughs> สูง 115 สาวน้อย 5 เดือนกว่าเนาะ
แม่นครับ
<coughs> 5 เดือนกว่า ลำคอใหญ่ ไหล่ตรง แข้งขา โอ้ ขนแม่ ขนจับดีนะครับเนาะ
ครับ
ขนจับดี ไหล่ ขนหาบเงินหาบคำ ขนดีขนงาม ควายตัวนี้คันสิเปิดราคานี่ สิเปิดราคาให้พี่น้องเท่าไหร่ครับผม
เปิดไว้ 12,500 บาทครับ
12,500 บาทนะครับ ราคานี่เป็นราคาต่อรองได้บ่ครับผม
ได้อยู่ครับ
เอา จูงมาแดดจังน้อยครับพี่น้อง
ครับผม
เออ จูงมาแดด หยุดบาดนี้ งามดีครับควายตัวนี้ กกหางกกหยังก็งามเนาะครับเนาะ
ครับผม
ประกันตำหนิแม่นบ่ครับผม
ประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนินะครับ แข้งขาเล็บตีนเล็บเท้าใส่ได้เนาะ
ครับ
ใส่กำไลแข้งกำไลขาอย่างดี 12,500 บาทนะครับ เอาตัวนี้ฝากเบอร์จะเข้าด้วยครับผม
099 ครับ
099
040
040
1001 ครับ
1001 นะครับ
ผม
เออ พี่น้องสนจิตสนใจก็ติดต่อมาได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ติดต่อมาได้หรืออยากมาเบิ่งอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มกันเนาะครับเนาะ
ผม
มื้อนี้ว่าสิเปิดจักตัวครับมื้อนี้
สามตัวครับ
อ่ะเปิดสามตัวเอาไปเบิ่งตัวที่สองกันครับผมบัดนี้ไปพี่น้องไปเบิ่งตัวที่สองนะครับอันนี้ตัวนี้เพิ่นก็เปิดราคาเบาๆครับ เปิดบ่แพงครับควายงามๆเพิ่นเปิดบ่แพงเพิ่นว่าขันจังไดก็ทนจิตทนใจก็โทรศัพท์ติดต่อเพิ่นมาเบอร์โทรศัพท์เพิ่นเว้าว่างหันบ่าวสุริยาจำได้ก็ 0990401001 นะครับติดต่อได้นะครับป้าครับพี่น้องเฮาย่างไปเบิ่งควายตัวที่สองครับผมครับพี่น้องบัดนี้สิบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องไปเบิ่งควายตัวที่สองนะครับ ได้ยินข่าวเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดสามตัวสามชุดเพิ่นแล้วครับแต่ว่าเพิ่นสิเปิดตัวนี้ซะก่อนครับผม เอานี่ดิครับตัวที่สอง
แม่นครับ
โอ้ควายตัวที่สอง
ไม่แคะครับตัวนี้
ควายแค่ที่ว่ามันควายน้อยไหม
แม่น
ควายแค่ควายสาวน้อยแม่นบ่ครับนี่
โอ้ยสาวจะเข้า2 ปีแล้วครับ
จะเข้า2 ปีบ่มันสาวน้อยตัวครับสาวใหญ่เนาะ
แม่นครับ ครับ
ถ้าจะจูงมาเสียเดียดจังน้อยได้บ่ครับผม มาลูกหลามาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เพิ่งสนเข้านะครับ
หัวตะสนเข้าไม้แม่นบ่
แม่นครับเพิ่งสนเข้าไหม
สนเข้าไม้ครับพี่น้องสนมือว่านมือก้อนนี่ควายตัวนี้ถือว่าดีสูงเท่าไหร่ก็ครับนี่
สูงประมาณ100 เส้นครับ
100 เส้น
ครับผม
เม็ดหนึ่งพอดีเนาะ
ครับ
เม็ดหนึ่งพอดี โอ้คือเป็นตาหักเนี่ยอีกจักน้อยครับมันจักน้อยก็สิขึ้นก็สิไปผสมได้ตัวเนาะ
แม่นครับ
ไปผสมได้ ไปสมลูกพ่อข้าวเหนียวก็ได้ตัวเป็นบ่นี่
แม่นเด้อครับ
นี่ ควายตัวนี้สูง100นะครับหมายถึงว่า1 เมตรเนาะครับเนาะ
100 เส้นครับผม
1 เมตรประกันตำหนิมันบ่ครับผม
กันตำนี้ครับ
ประกันตำหนินี่ควายตัวนี้ถือว่าดีครับคันหาแต่พี่น้องสนจิตสนใจก็โทรทักได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้หาแต่พี่น้องสนจิตสนใจเพิ่นอยากเบิ่งเพิ่นอยากอันฟังเบิ่งราคาว่าสิเปิดเท่าใดก็ครับผม
เปิดไว้ 9,000 บาทครับ
9,000 บาท
ครับ9,000 บาท
บ่พอหมื่น
บ่พอหมื่นครับ
น้องหมื่นอีก
แม่นเด้อครับ
ลงมา9,000 บาท
ครับผม
ราคาเว้ากันได้เนาะครับ
คุยกันได้ครับ
ต่อรองกันได้คุยกันได้เนาะครับเนาะ
ครับ
คุยกันได้ โอ้หน้าตาดีครับควายตัวนี้
เขาเงาเขาแก่แล้วครับ
เป็น ได้กินหญ้าดีบ่ครับนี่
กินหญ้าดีครับ
เขาเหี่ยวตัวเนาะ
ครับผมเกือบ 2 ปีแล้วครับ
ควายเกือบ2 ปีแล้วแมันบ่ 2 ปีเบิ่งจังหนึ่งวันควายท้องเนาะ มันกินเอี่ยมแมันบ่
ครับมันกินอิ่ม
มันกินเอี่ยมบ่ทันท้องเนาะ
ครับ
ท้องยังว่าง เปิดราคาไป9,000
ไว้หน่อย
บาท
9,000 บาท
ต่อรองกันได้ครับควายตัวนี้ พี่น้องอยากได้ควายตัวนี้ไปไว้ฟาร์มหรือว่าเอาไปไว้น้ำหมูน้ำพวกหรือว่าเอาไปเลี้ยงไว้หนารีสอร์ทหรือว่าสิเอาไปเลี้ยงไว้มอง พี่น้องมีสวนหญ้าหรือว่าฟาร์มเนาะ
ครับ
เอาไปเปิดเอาไปไว้เอาไปเลี้ยงไว้ก็ นี่สูง1 เมตรเปิดราคา9,000 บาท
9,000 บาทครับ
คันพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ควายแคะสายยอดตัวนี้ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ก็โทรศัพท์ติดต่อมาคือเก่าเนาะครับเนาะ เบอร์ได้ล่ะครับผม
0990401001 ครับ
0990401001 นะครับ
ครับผม
สามารถโทรติดต่อมาได้
ครับ
ไปส่งฟรีได้จักกิโลครับผม
อันตัวนี้นี่
จังค่อยเว้ากันยังไงฮึ
ส่งฟรีนี่ประมาณ50 กิโลครับแต่ว่าเปิ
ประมาณ 50 กิโลนะครับ
ดแบบราคาแบ่งปันนะครับ
เปิดแบบ แบ่งปัน
แม่นครับ
เป็นราคาแบบบ้านๆเฮาเนาะ
แม่นครับ
ควายสายยอดตัวนี้เปิดราคาไว้บ่สูงแต่ว่าก็ไปส่งฟรีได้ประมาณ50โลนะครับเกินนั้นยังค่อยคุยกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับผม
เอาบัดนี้ได้ยินว่าสิเปิด3ตัวบ่ครับผม
ครับผม
เอาจะสั่นไปเบิ่งตัวที่3เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องสนจิตสนใจฟ้าโทรศัพท์มาเลยครับเด้อโทรศัพท์บ่ท่านนี้ครับควายตัวนี้ครับ เพิ่นเปิดไว้9,000 บาทนะครับโทรศัพท์ก็คือจังเพิ่นบอกว่าหั่นแหละครับผมมาครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวที่3นะครับผมมาครับพี่น้องบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นสิเปิดตัวที่3นี่บ่ครับควายตัวที่ 3โอ้ยแม่ใหญ่ตัวนี้แม่ไอ้แม่ลูกมันโมคัดแวนไปว่าหั่น
แม่นเด้อครับ แม่นครับเป็นแม่ลูกผูครับ
เป็นแม่ลูกเนาะแม่ลูกผู้ แม่กับแม่ลูกลูกกับเป็นลูกผู้นะครับควายตัวนี้โอ้สูงเท่าไหร่ครับควายตัวนี้
ผูครับ ไอ้ตัวนี้สูง145ครับ
สูง
ครับผม
145ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับผมนี่
ในลูกนี่ครับตัวที่สองเหรอครับ
โอ้นี่ตัวที่สอง
แม่นเด้อครับ
นี่ครับพี่น้องควายลูกตัวที่สองนี่ครับลูกผู้ตัวที่สองนะครับลูกสายพันธุ์นี้มานี่แต่ว่าแม่นี่สูง145บ่ครับ
แม่นเด้อครับ
สูง145แข้งขาดีก้นดีก้นงามนี่ครับ แข้งขาดีประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนินี่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิพาพี่น้องย่างเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อแข้งขาดีกกหางใหญ่ครับควายตัวนี้หางเป็นพุ่มเป็นพ่วง อ่างใหญ่ๆตัวสูงสูง145ไปเบื้องทางข้อครับพี่น้องห้อง นี่ครับข้อใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ข้อใหญ่เดี๋ยวก็ตาแต้มพร้อมด้วยเนาะ
แม่นครับ
โอ้เป็นตะกินหญ้าดีเนาะครับเนาะ
กินหญ้าดีครับ
เป็นตะกินหญ้าดีครับควายตัวนี้ อ่องข้อเอิกบักพร้าวใหญ่ นี่ครับพี่น้องสนจิตสนใจ อยากได้ควายตัวนี้ก็หาแต่พี่น้องอยากฮู้ราคาว่าที่เปิดราคาไปตัวใดครับผม
เปิดไว้49,000ครับควายตัวนี้
49,000เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่สูง145
แม่สูง 145ลูกตัวผู้แม่นบ่
ลูกโตผู้นะครับ ครับผม
ลูกตัวผู้ซื้อหนึ่งได้สองนะครับเนาะ
ตัวหนึ่งได้สองครับ
ซื้อหนึ่งได้สองพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ควายแม่ บอกใหญ่ๆก็โทรศัพท์ติดต่อมาเนาะครับเนาะ
ครับผม
ติดต่อมาได้ที่ฟาร์มเอ101แม่นบ่ครับผม
ครับ
เอาบัดนี้ฮะที่พี่น้องมื้อนี้สุดท้ายนี่ฮะที่พี่น้องสนจิตสนใจก็ฝากเบอร์จากอีกเทียนะครับผม
099ครับ
099 040
040 1001ครับ
1001
ครับผม
ติดต่อได้ทุกเวลาเนาะครับเนาะ
ได้ครับ
เอาบอกพิกัดกันนะครับผม
บ้านดูตำบลหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับ สุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญพร้อมกับฟาร์มเอ101ให้ลำลำรวยๆเงินไหลน่องท่องไหลเข่าพร้อมกับ FC ทุกผู้ทุกคนที่รับชมรับฟังท้ายสุดนี้ก็ขอให้ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณขอบพระคุณพี่น้อง FC ทั้งไกลทั้งไกลนะครับหลังจากพี่น้อง FC ที่ได้รับชมรับฟังบ่าวสุริยาได้ถ่ายคลิปควายทั้ง3ตัว3ชุดนี่นะครับ ก็ขอบคุณขอบพระคุณพี่น้องหลายๆคนนะครับพี่น้องสนใจสนใจอยากได้ควายทั้ง3ตัว3ชุดนี่พี่น้องก็โทรทักมาเลยครับเด้อโทรศัพท์มา เบอร์ของเพิ่นก็0990401001นะครับ0990401001นะครับติดต่อได้ทุกเวลานะครับ สำหรับมื้อนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับ ผมสวัสดีครับ